ของอาจารย์เด่นชัย ชัดชัยรับบทบาทเป็นกษัตริย์ฟ้าคำราม
นี่แสบเลย
กวางขาวรับบทบาทเป็นรัชนีหรือสายน้ำผึ้งในท้องเรื่องสามีตีตรา รถทะเบียนยอหญิงชอชิง1201ฮอนด้าแจ๊สสีขาวนะคะขยับด้วยนะคะมีรถตามหลังที่ติดท่านอยู่กำลังจะออกนะคะ ยอหญิงชอชิง1201ฮอนด้าแจ๊สสีขาวนะคะ
ไม่ใช่เมียนะนี่ลูกสะใภ้
ไม่ต้องบอกเขาก็รู้
ว่าที่ คู่มั่นของราชสงฟ้าน้อยนาเลศ
มี บุญล้นเหลือ นั่งเหนือบัลลังก์ อยู่ณวังบวร ไม่เคยจะทุกข์ อกสะท้อน ไม่เคยเดือดร้อนมากมาย ไม่อุปมา เปรียบเปย ผมนี้ไม่เคยกลัวใคร
วันนี้นางเอกกวางขาวขอพี่ชายพลิกบทบาทมาแสดงเป็นตัวร้ายในท้องเรื่องนี้ รับชมในเรื่องสามีตีตรา
วันนี้กวางขาวมาพลิก บทให้ท่าน รู้รส เฮฮา เป็นรัชนี สาวใจกล้า นั่งรอ อยู่นะ ไม่ได้ ถ้าหากคู่ มัน ไม่ มาแต่ง เราคงต้องแห้ง เช้า ตาย
ชมบทบาทชิงรักหักสวัสดิ์ระหว่างเมียน้อยและเมียหลวงเอกดวงแก้วเปรียบเสมือนบุตรจรัสของน้องชาติน้องกวางเปรียบเสมือนสายน้ำผึ้ง
เมื่อกี้ยังออกมากับพ่อดีๆนี่แป๊บเดียวสายตานี่เหมือนกับจะฆ่าพ่อจริงไหมลูก อ้าวแม่รัชนี
ผมฉันไม่ปลื้มผมจะไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ วันนี้แฟนคลับผมมาไม่ได้นะครับเพราะว่าผัวเขานอนอยู่ที่บ้าน
เหี้ย
เพราะมันเป็นวันอาทิตย์ นี่แสดงว่าที่มานี่ไม่มีใครมีเลย
ขอบคุณพี่สาวเดินทางมาจากนครปฐมด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆแม่ๆแฟนคลับของนางเอกฟางขาวอนเนกลาภนะคะ ที่เมตตากันมันโดยตลอด
ขอบคุณพี่เลขอบคุณพี่ออยขอบคุณพี่แมวค่ะ
นางเอกฟางขาวเหมือนน้องสาวของพระเอกนิรันดร์อัญชลีเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่นางเอกฟางขาวนั้นยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ประมาณ10 ขวบหรือ11 ขวบเข้ามาอยู่กับพี่นิรันดร์แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆของ พระเอกนิรันดร์อัญชลีพี่ๆแม่ๆของน้องเบิร์ดเดย์ด้วยนะคะที่มีรางวัลน้ำใจกับนางเอกฟางขาว
พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะได้ชมการปะทะบทบาท
ได้สปอนเซอร์ด้วยเป็นไง
และปะทะฝีปากระหว่างฟางขาวและน้องดวงเก้าบุตรจำลองนะคะ
เดี๋ยวจะเซอร์ให้ดู
สนุกสนานอย่างแน่นอนในท้องเรื่องสามีตีตรา
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่หม่อมเดินทางมาจากกรุงเทพด้วย
เนี่ยคนเนี้ยจำได้ แฟนคลับตัวจริง เพราะมันไม่มีเมียขับรถ ด้านฝาด้วยน้องด้านฝาด้วยด้านฝาด้วย
ขอบคุณลุงเปรมเดินทางมาจากรังสิตด้วยนะคะ
ฝากผลงานการแสดงของพระเอกนิรันดร์อัญชลีนะคะ บริษัทโรสมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์ในท้องเรื่องเมียเฉลย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ขอบคุณ
มีวางจำหน่ายแล้วทุกแผงเทป และ เร็วๆนี้จะทำการแสดงอัดVCD การแสดงสดในเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันที่ 28 มีนาคมที่บริษัท สตูของโรสมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ เป็นเรื่องที่2นะคะ ผลงานของพระเอกนิรันดร์อัญชลี วางแผงทุกแผงแล้วก็ที่สรรพสินค้าต่างๆนะคะ มีจำหน่ายไปหาซื้อมาชมมาเชียร์กันดูนะคะ
ขายดีมากนะครับซีดีของนิรันดร์อัญชลีนะฮะ
ค่ะขายดีเพราะใครคะ
เพราะนิรันดร์เขาเหมามานะฮะ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เหมามาแล้วก็ไม่ได้มาแจกลิเกนะมาขาย
เด็กโป้ไปค่ะ
ว่ายังไงหรือไม่รัชนี
ทีนี้หม่อมฉันอึดอัดอึดอัดหลายเดือนหลายปีแล้วหม่อมฉันรัชนีคนเดียวไม่เห็นได้ยินข่าวเขาจากฟ้าระเรศเลยอ่ะจะมาแต่งไม่มาแต่งก็บอกหม่อมฉันจะเพคะหม่อมฉันขี้เกียจรอ
การที่เจ้าเป็นพระคู่มั่น เสด็จพ่อนั้นฟ้าคำราม ยังไงยังไงก็ต้องให้เจ้าเข้าพิธีสยุมพรกับฟ้าน้อยน่ะเล่ หนักนี้เขาไปร่ำเรียนเพลงดาบอยู่
ได้โปรดพระเจ้าข้าบัดนี้ฟ้าน้อยเสด็จกลับมาแล้วพระเจ้าข้า
มาแล้วลูก
มาแล้ว หม่อมฉันสวยหรือยังเพคะ
สวยแล้วลูก ก่อนที่จะสวยแต่มึงกำลังจะสวยแล้ว
อ๋อหม่อมฉันตั้งใจจะซวยคืนนี้แหละ
ไอ้นี่ไม่รู้อะไรจริงๆนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ้าวได้อีกแล้วเหรอ
ได้เมื่อกี้นี้เอง
โอ้โหโชคดีจริง
ฟ้าน้อยน่ะเล่
อายก็ออกไปเลย บ้าหรือเปล่ามาอายอะไร
กูกรีดก็ไม่ได้
นิรันดร์นิรันดร์
ตัวอะไรอะเพคะ
ขอบคุณพี่สาวพี่
อ้าว
ใส่แว่นด้วยอะ
ตุ้ม นะครับ
นี่มึงเห็นกูเป็นมนุษย์แมวน้ำหรือไงเนี่ยฮะ
รัชนีไม่รู้จักเหรอลูกว่าตัวอะไร
ขอบคุณพี่ตุ้มจากตลาด
ไม่ รู้จัก
เคยเห็นไหมตัวลังเลอ่ะ
เป็นยังไงอะ
ก็มันจะไปไหนมันก็ไม่ไปไงลูก
เออนั่นแหละตาโจ้เหมาะแล้ว
หม่อมฉันกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อท่าน
เชิญประทับ กับเสด็จพ่อได้กว่าน้อยเล่
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อดีใจ ที่เจ้านั้นได้กลับมาสู่แผ่นดิน
เ
อ้าว
แม่ไม่น่าเล่นบทนางเอกเลยเมื่อคืนนี้
<laughs> ตังมันหล่นเยอะ
ตังค์มันเยอะไง
โคตรหล่อเลยอะ
ไอ้ ของธรรมดาจะเถียงก็ไม่ได้หลักฐานโง่บอก
นี่เสด็จพ่อจะมีราณีองค์ใหม่ ทำไมไม่หารุ่นเราคราวเดียวกันจะมีเด็กขนาดนี้เชียวหรือ
ฟ้าน้อย นี่ พูดจาหยาบคาย
อ้าว
ข้าเสด็จพ่อมีเมียสวยขนาดนี้
อันนี้ไม่ใช่พระมเหสีเหรอ
ไม่ใช่
แม่แต่งตัวเหมือนหม่อมย่าเลยอ่ะ
ไอ้เปรต แกอยู่ส่วนแกที่มึงอะ
บุคคลคนนี้ เชิญประทับลูก
พระเจ้าค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าเพิ่งนั่งเลยค่ะพักก่อน เดี๋ยวพอต้นเปิด
มีพระก้นเปิดด้วย
ขยับลงไปหน่อยได้ไหม
อย่าแยงแล้วเหรอ
เปล่า
ยังไม่ทันเลยเลย
เก็บได้อีกแล้ว
แม่นี่พระเอกมึงเก็บแต่ตังค์เนอะ
ผ้าชุดนี้แหละ
ฟ้าน้อยน่ะเล่
คือหม่อมฉันกลับมาหม่อมฉันมีสิ่งสำคัญอยากจะกลับมาทูลขอกับเสด็จพ่อ พระเจ้าค่ะ
สิ่งสำคัญที่เจ้าจะทูลขอ เจ้าเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อฟ้าคำราม ฟ้าน้อยน่ะเล่สิ่งที่เจ้าปรารถนาอยากจะได้ พ่อรู้ใจเจ้าดีพ่อเตรียมไว้ให้เจ้าแล้วลูก
เสด็จพ่อ
จริงๆ
พี่โมนี่พี่โม มาบอกข่าวมาบอกพ่อก่อนเลยว่าฉันจะขออะไรอ่ะ
ก็ยังไม่ได้บอกอะไรเลยเพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้
เจ้าอยากจะรู้ไหมล่ะว่าสิ่งนั้นตรงใจกับเจ้าหรือไม่
หม่อมฉันอยากรู้พระเจ้าค่ะ
สิ่งที่พ่อนั้นปรารถนาเตรียมให้กับเจ้าก็คือราณีเสด็จพ่อนั้นจะให้เจ้าเข้าวิธีสยุมพรกับรัชนี
เสด็จพ่อ
มีผัวแล้วเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน เสด็จพ่อ คือหม่อมฉัน
ขอเดชะพระองค์ท่านพระองค์ท่านต้องยอมแล้วพระ
มีเมียแล้ว
ข้างบน
เจ้าค่ะ
หน้าฉันอยู่นี่
ผมไม่รู้